สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อสำคัญมากนะครับ คือเรื่องความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่มันฝังลึกอยู่ในกลุ่มเกษตรกรไทย คือเป็นกลุ่มคนจำนวนมากเลยนะ ที่หล่อเลี้ยงประเทศ แต่กลับมีรายได้เฉลี่ยเอ่อน้อยที่สุด อันนี้มีข้อมูลวิจัยจากแบงก์ชาติเลยนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ คือภาพรวมความเหลื่อมล้ำของไทยอาจจะดูดีขึ้นนะคะ แต่พอเราซูมเข้าไปดูเฉพาะภาคเกษตรเนี่ย อือหือ ปัญหามันยังรุนแรง แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย การทำความเข้าใจทั้งปัจจัยข้างในข้างนอกเลยสำคัญมากๆ ค่ะ
แล้วทำไมเราต้องมาโฟกัสที่เกษตรกรเป็นพิเศษครับ
อ๋อ คือจากงานวิจัยของธปทนะคะ เขาให้ภาพไว้ชัดเจนมาก อย่างแรกเลยคือ ความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ในกลุ่มนี้สูงมากจริง ๆ ค่า Gini Index อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด ซึ่งค่านี้ยิ่งสูงก็ยิ่งเหลื่อมล้ำนะคะ และ สอง คือรายได้เฉลี่ยเขาต่ำสุดเลยค่ะ เทียบกับอาชีพอื่น อยู่ที่ราวๆ หมื่นหกพัน ต่อเดือน แต่ที่น่าห่วงกว่านั้นคือ เกินครึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนี้อีกนะคะ
โห ต่ำมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเกษตรกรเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของครัวเรือนทั้งประเทศเลยนะคะ ไม่ใช่น้อยๆ แถมยังมีประเด็นเรื่องหัวหน้าครัวเรือนส่วนใหญ่อายุค่อนข้างเยอะ สี่สิบถึงหกสิบ ปี แล้วการศึกษาก็น้อย ส่วนใหญ่จบแค่ประถม อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งในการปรับตัวหรือว่าหาทางเพิ่มรายได้
อืม พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วเอ่อมันชัดเจนเลยนะครับว่าทำไมภาคเกษตรถึงเป็นจุดที่แบบต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ๆ เลย ถ้าเราอยากจะลดความเหลื่อมล้ำในภาพรวมของประเทศจริง ๆ จุดนี้มองข้ามไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ ทีนี้เรามาแกะดูปัจจัยข้างในกันไหมคะว่า อะไรทำให้มันเหลื่อมล้ำกันขนาดนี้ในกลุ่มเกษตรกรด้วยกันเอง งานวิจัยธปทเขาจัดกลุ่มไว้เข้าใจง่ายดีค่ะ เหมือนฟันเฟือง สาม ตัว กลุ่มแรกเขาเรียกว่า God Gift นะคะ
God give ฟ้าลิขิต
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือปัจจัยที่มันติดตัวมาแต่แรก ๆ เลย เช่น ครอบครัวเดิมมีฐานะแค่ไหน มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองหรือเปล่า มากน้อยแค่ไหน หรือแม้แต่ระดับการศึกษา ทำเลที่ตั้งก็เกี่ยว อย่างเช่น พื้นที่แถวภาคเหนืออาจจะเหมาะปลูกกาแฟดี หรืออีสานก็ปลูกข้าวหอมมะลิได้ผลดีกว่า แบบนี้นะคะ
เข้าใจครับ มันเหมือนกับว่าบางคนเริ่มวิ่งจากจุดสตาร์ทแต่บางคนอาจจะเอ่อเริ่มจากข้างหลังเส้นไปแล้วแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีส่วนอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ แล้วปัจจัยที่ สอง เขาเรียกว่าเช็ค
Take อันนี้คือความพยายาม
ถูกต้องค่ะ คือความขยันความพยายามของเกษตรกรเอง อันนี้จะวัดกันที่เอ่อการเลือกชนิดพืชที่ปลูก อย่างบางช่วงทุเรียนราคาดีมาก สวนทางกับยางพาราที่ราคาตก หรือพวกทักษะฝีมือ ประสบการณ์ อย่างรู้วิธีตัดแต่งลำไยให้ได้ผลผลิตเยอะๆ หรือการใช้ปุ๋ยแบบสั่งตัดที่มันเหมาะกับดินและพืชของเราจริง ๆ รวมถึงการปรับตัวด้วยนะคะ การเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ อย่างบางคนหันไปทำเกษตรอินทรีย์ หรือติดตามข้อมูลตลาดใช้เทคโนโลยีเป็น เช่น ขายของออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย
อ๋อ อย่างตัวอย่างที่ออกุดขับการอุดรธานี ที่มีข่าวเกษตรกรเขาปรับตัวทำเกษตรอินทรีย์ตามผู้นำชุมชน จนรายได้ดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้นด้วย อันเนี้ยน่าจะเข้าข่ายเทคเลย
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายค่ะ คือ government support
การสนับสนุนจากภาครัฐ
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะเรื่องน้ำระบบชลประทานเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็โอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน อย่างเงินกู้ธกสหรือสินเชื่อรูปแบบใหม่ ๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือการเข้าถึงข้อมูลความรู้ต่างๆ ผ่านช่องทางเช่น สพก หรือศูนย์เรียนรู้อื่น ๆ นะคะ
ครบเลยนะครับ ทั้งฟ้าลิขิต ความพยายาม แล้วก็การสนับสนุนจากรัฐ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ เหมือนยังมีปัจจัยภายนอกที่เราต้องดูด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องข้างในก็ว่าซับซ้อนแล้วนะคะ ถ้ามองออกไปข้างนอกเนี่ย ตอนนี้มันมีความตึงเครียดเรื่องการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะที่สหรัฐ เขาอาจจะมีมาตรการทางภาษีกับไทยที่เข้มข้นขึ้น
ประเด็นนี้น่ากังวลเหมือนกันนะครับ มันจะกระทบเกษตรกรโดยตรงเลยไหมครับ หรือมันซับซ้อนกว่านั้น
คือนักเศรษฐศาสตร์จาก InfoQuest เขามองว่าเป้าหมายจริง ๆ ของสหรัฐอาจจะลึกกว่าแค่กับไทยนะคะ แต่อาจจะต้องการกระทบชิ่ง หรือ disrupt ห่วงโซ่อุปทานในภูมิภาคที่มันเชื่อมโยงกับจีน ซึ่งไทยเราก็อยู่ในเส้นทางนั้นพอดี มันก็อาจจะกระทบเรื่องการลงทุนในระยะยาวได้ แล้วที่น่าห่วงมากๆสำหรับเกษตรกรก็คือ สินค้าเกษตรอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองทางการเมือง หรือการค้าได้ง่าย ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ลงแรงปลูกจริง ๆ เนี่ย อาจจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย เพื่อเพื่ออาจจะโดนกดราคาซ้ำเข้าไปอีกเหมือนที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่า สินค้าเกษตรถูก แต่คนปลูกถูกกดซ้ำในสงครามที่เขาไม่ได้เลือกเล่นนะคะ
โห ฟังดูแล้ว เอ่อ น่าท้อใจเหมือนกันนะครับ แล้วในสถานการณ์แบบนี้ พอจะมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีข้อเสนอจากนักเศรษฐศาสตร์เหมือนกันค่ะ มีหลายด้านเลย ทั้งเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ การเปิดเสรีอย่างระมัดระวัง แล้วที่เขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือการพัฒนาทักษะคนค่ะ หรือที่เราเรียกว่า upskill reskill ให้แรงงานเราปรับตัวทันโลกที่เปลี่ยนไป นอกจากนี้ก็มีการถกเถียงกันเรื่องรูปแบบการช่วยเหลือภาครัฐด้วย ว่าแบบไหนถึงจะยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ให้เงินอุดหนุนไปเรื่อย ๆ ที่เขาเปรียบเหมือนแบบเติมน้ำลงในบ่อทรายนะคะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำในภาคเกษตรนี่มันซับซ้อนหลายชั้นจริง ๆ นะครับ ทั้งปัจจัยข้างในที่แก้ไม่ง่ายเลย แล้วก็ปัจจัยข้างนอกที่เราก็ควบคุมแทบไม่ได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ความเปราะบางข้างในที่เราคุยกันทั้ง God Give Take Government Support ที่มันไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว พอเจอกระแสลมแรงๆ จากข้างนอกอย่างเรื่องสงครามการค้าก็ยิ่งสั่นคลอนไปกันใหญ่ การปรับตัวของเกษตรกรเอง แล้วก็นโยบายรัฐจึงสำคัญมากๆ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะมันไม่ง่ายเลยจริง ๆ
พอเราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วนะครับ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อเลย
ใช่ค่ะ ก็อยากจะทิ้งท้ายชวนคิดแบบนี้นะคะว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าความเหลื่อมล้ำข้างในมันซับซ้อนขนาดไหน แรงกดดันข้างนอกก็ควบคุมยาก แล้วเกษตรกรก็ต้องพยายามปรับตัวกันสุดกำลัง แล้วทีนี้การช่วยเหลือภาคเกษตรที่มันจะยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆเนี่ย หน้าตามันควรจะเป็นยังไงกันแน่ เราจะทำยังไงให้คนปลูกข้าว ปลูกผลไม้ให้เรากิน ไม่กลายเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมเศรษฐกิจการเมืองที่มันใหญ่กว่าตัวเขา แล้วทำให้เขาสามารถยืนได้ด้วยตัวเองจริง ๆ เสียที